แบบอยากถ่ายรูปเป็นใช่ไหมแป๊บ วันนี้ผมจะมาสอนคุณเอง ก็คลิปนี้จะมาบอกว่าจะมาสอนเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะ เอาเข้าเรื่องก็คือการถ่ายรูปนะ เราต้องรู้อะไรบ้าง สิ่งหลักๆเลยที่เราต้องรู้เป็นสิ่งแรกก็คือ ค่าต่างๆของการถ่ายรูปนะฮะ ค่าที่หนึ่งนะก็คือค่า speed shutter speed shutter คืออะไร ก็คือความเร็วในการจับภาพนะ speed shutter เนี่ยเราจะใช้กันยังไงเหรอ สมมุติว่ามีการแข่งกีฬา เราก็จะใช้ speed shutter ที่มันสูง เพราะ speed shutter ยิ่งสูงเนี่ยความเร็วในการจับภาพยิ่งเร็ว แต่แสงก็จะเข้าได้น้อยลง จะทำให้ภาพเราดูมืดลง แต่ speed shutter ที่ต่ำนะฮะ speed shutter ที่ต่ำเนี่ยมันจะทำให้ภาพของเราเนี่ยมี movement และแสงก็จะเข้าได้เยอะขึ้น แต่ถ้าเราปรับต่ำเกินไปเนี่ย สมมติเราจะถ่ายนักวิ่ง ภาพมันจะขาวไปเลย หรือไม่ก็เป็นเหมือนวิญญาณอะจิ้ว แต่ถ้าเราปรับสูงมันก็จะถ่ายได้ครับก็เหมือนว่าเราจะถ่ายในที่มืดๆเหมือนอย่างการถ่าย ถ่ายรถบนสะพานลอยให้รถมันมีเส้นมีไฟวิ่งฟิวฟิว อันนี้เราต้องใช้ speed shutter ต่ำนะฮะค่าต่อมาก็คือ f stop f stop เนี่ยหลักการง่ายๆเลยฮะ f stop คือรูรับแสง ใช้รับแสงรูรับแสงเนี่ยมันจะมีผลต่อความชัดลึกชัดตื้นของรูปนะฮะ ถ้า f stop กว้าง f stop แคบ f stop สูง f stop ต่ำจะบอกง่ายๆ บางคนงง f stop แคบ f stop กว้าง f stop สูง f stop อะไรวะเนี่ย ก็คือ f stop สูง f stop สูงอะ สูงก็คือ f stop แคบ อันเดียวกันนะฮะ f stop สูง f stop แคบคืออันเดียวกัน อย่างงงนะ ส่วน f stop ต่ำกับ f stop กว้างก็คืออันเดียวกัน f stop แคบเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอครับ f stop แคบจะเป็นชัดลึก ชัดลึกก็คือชัดทั้งภาพ นะไม่มีเบลอหลังอะไรแบบนี้ แล้ว f stop ต่ำล่ะ f stop ต่ำก็คือ ชัดตื้น ชัดตื้นก็คือพวกภาพ portrait หรือภาพที่หลังละลายนั่นเองนะฮะ ถ้าเราจะถ่ายรูป portrait เราใช้ f stop ต่ำๆมันจะได้ความชัดตื้น มันจะออกมาหลังละลาย f stop จะมีผลกับการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ต่อมานะค่า ISO หรือ ISO นั่นเอง ค่า ISO คืออะไร คือทดแทนแสง ไม่ใช่ชดเชยแสงนะ ไม่เหมือนกัน ทดแทนแสงก็คือ เหมือนเราจะไปถ่ายที่มืดนะ แต่มันก็ไม่มืดเท่านี้แต่มันมืดโอเคนะ อย่างเช่นห้องที่มีไฟแต่มันน้อยมากๆ เราก็ทำการดัน ISO ให้มันสูงขึ้น เพื่อจะให้แสงเนี่ยมันพอดี ตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเราปรับเยอะเกินไป มันก็สว่างนะ แต่มันจะมี noise ซึ่งถ้าเป็นกล้องตัวใหญ่ๆหน่อยก็ เซ็นเซอร์มันจะกว้างจะรับแสงได้ดีกว่า ก็พวกเรื่อง noise เนี่ยอาจจะมีปัญหาน้อยกว่าพวกกล้องตัวเล็กๆนะฮะ f stop speed shutter แล้วก็ ISO เราต้องปรับให้มันมีความสัมพันธ์กัน ดูที่มาตรวัดแสง พยายามให้วัดแสงตรงนั้นนะฮะอยู่ตรงกลาง เพราะภาพที่ได้มันจะออกมาเป็น ค่าแสงกลางนั่นเองนะฮะถ้าต่ำเกินไปภาพก็ จะติดโทน dark สว่างเกินไปก็จะติด over นะฮะ ก็สำหรับ3ค่านี้ก็แค่นี้ไม่เข้าใจตรงไหนก็บอกมาเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่ม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Big, so big.
ใจอยากจะเจออยากจะเจอแต่เธอคนนี้ โอ้เธอ baby เธอ baby ได้ยินหรือเปล่า